สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับครูส้มอีกแล้วนะคะ กับเพจพี่แป้งปั้นข้าราชการนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดทักทายครูส้มได้เลยเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะ ครูส้มจะไปเฉลยแนวข้อสอบเกี่ยวกับ vocab เนาะก็คือคำศัพท์ในส่วนของก.พ.เป็นภาษาอังกฤษก.พ.เนาะมีทั้งหมด 2 ข้อด้วยกันนะคะวันนี้ครูส้มก็มีคำคมมาฝากทุกคนเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิวสวัสดีทุกๆคนนะคะใกล้สอบแล้วเนาะอีกกี่วันเอ่ย วันที่ 8 นะคะ ประมาณกี่วันประมาณ 2 อาทิตย์ได้เนาะฝากทุกคนเร่งอ่านหนังสือด้วยนะคะครูส้มเป็นกำลังใจให้เนาะสวัสดีค่ะคุณสุกัลยามีหัวใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเนาะเขาบอกว่าจงยืนด้วยตัวเองและใช้ความพยายามทำทุกวันให้เป็นวันที่ประสบผลสำเร็จนะคะ อย่างครูส้มเองนะคะ ก็เป็นคนที่เรียกว่าอะไรอะ <laughs> ใช้ความพยายามเนาะใช้ความพยายามทำทุกวันให้เป็นวันที่ประสบผลสำเร็จทำไปวันละนิดวันละหน่อย อย่างเราอ่านหนังสือเนาะเราก็อ่านไปวันละนิดวันละหน่อย อ่านไปเรื่อยๆทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะคะ จนประสบผลสำเร็จนั่นเองนะคะ พวกเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ครูส้มก็เคยอยู่ณจุดๆที่เราเป็นอยู่นะคะ สักวันต้องเป็นของเราแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณณัฐวัฒน์นะคะ โอเคเนาะมี2ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือข้อ 59 นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นคำศัพท์ที่มันใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนใหญ่คำศัพท์ก.พ.เนี่ยจะหยิบคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาใช้อยู่แล้วเนาะ โจทย์มันก็มีอยู่ว่า there is a lot of ขีด in this apartment เขาบอกว่าอะไร มี there is ก็คือมีนะคะ there is a lot มีอะไร a lot a lot ก็คือมากนะคะ in this apartment keyword เขาก็คือ in this apartment นะคะ apartment เนี่ยเป็นยังไงนะคะ ให้ใส่คำศัพท์ตรงนี้นะคะ ให้ตรงกับบริบทมากที่สุดนะคะ A Gap B distance C space C space D interval ถ้าเรารู้ความหมายของคำศัพท์ 4 ข้อนี้ A ถึง D เนี่ย เราก็สามารถตอบได้เลยเนาะตัวนี้คำศัพท์มันเป็นอะไรที่มีอยู่2อย่างนะคะ ก็คือรู้กับไม่รู้ ถ้ารู้ก็ได้แต้มไปนะคะ ถ้าไม่รู้ก็ใช้วิธีการเดานะคะ โอเคเนาะ อันแรกนะคะ ข้อ A หมายถึงอะไรเนาะ gap ตัวนี้นะคะ แปลว่าช่องว่างนะคะ ใครได้คำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบมาได้เลยเนาะส่งคำตอบมาได้เลย gap ตัวนี้แปลว่าช่องว่างนะคะ ช่องว่าง distance distance ตัวนี้แปลว่า ระยะทาง ระยะทาง space space ตัวนี้แปลว่า ช่องว่างนะคะ ช่องว่างเหมือนกันนะคะ แต่ความหมายมันเพิ่มมาอีกนะคะ ช่องว่างหรือว่าที่ว่างเปล่านะคะ ที่ว่างเปล่าเนาะ ใครคุ้นคำศัพท์ตัวนี้บ้างเอ่ย สวัสดีทุกๆคนนะคะถ้าไม่เห็นคอมเมนต์ต้องขออภัยด้วยนะคะข้อ D ก็คือ interval interval ตัวนี้แปลว่า ช่วงเวลา ช่วงเวลา หรือว่าระยะเวลาระหว่างเนาะ เวลาระหว่างนะคะอ่ะลองเลือกคำตอบดูเนาะว่าจะเป็นข้อไหนนะคะ ความหมายมันตายตัวอยู่แล้วนะ There is a lot ก็คือมีจำนวนมาก ในอพาร์ตเมนต์เนี่ยมีอะไรเป็นจำนวนมากนะคะ มีอะไรเป็นจำนวนมาก คำที่ต้องเติมตรงนี้ก็เป็นคำนามทุกตัวนะคะ ล้วนเป็นคำนามหมดเลยเนาะอ่ะสวัสดีค่ะ คุณมนเพชรบูรณ์นะคะส่งคำตอบมาได้เลยนะคะ โอเค ได้คำตอบไหมเอ่ย เดี๋ยวครูเปิดดูก่อนนะคะว่าใครตอบอะไรมาบ้าง ขอลดเสียงหน่อย โอเค โอ้โห วันนี้มีคนเข้ามาดูไลฟ์เยอะมากเลยนะคะ ตอบอะไรกันบ้างเอ่ย ยังครูยังไม่เห็นคำตอบเนาะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเฉลยเลยละกันนะคะ ก็คือข้อ 4 นั่นเอง ก็คือข้อ 4 แปลว่าอะไรเอ่ย ก็คือพื้นที่ว่างหรือช่องว่างนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ตอบข้อ 4 นะคะ เดี๋ยวครูให้ความหมายเพิ่มเติมนะคะ gap ตัวนี้นะคะจะเขียนตรงไหนดีแป๊บนะคะ เดี๋ยวจะให้ความหมายเพิ่ม เผื่อว่าไปเจอที่อื่นนะคะ gap ตัวนี้แปลว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวใส่ตรงนี้เลยละกันนะคะ break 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 ตัวนี้นะคะช่องว่างแปลว่า break หรือว่า aperture อาจจะเยอะนิดนึงนะคะ <laughs> aperture ตัวนี้ความหมายเดียวกับคำว่า gap ก็คือช่องว่างนะคะ ส่วน distance distance ตัวนี้แปลว่าความหมาย synonym ก็คือความหมายคล้ายกันนั่นเองนะคะ ก็คือคำว่า far หรือว่า remote นะคะ อย่างที่เรารู้กันอยู่เนาะว่า remote คืออะไรเนาะ remote ความหมายมันก็คือระยะห่างระยะทางนั่นเองนะคะ ความหมายเดียวกันกับคำว่า distance กับคำว่า space space นะคะ โอเคเห็นเนาะ ต่อไปข้อนี้นะคะ ครูได้เตรียมมาให้แล้ว space แปลว่าใครจด ใครแคปได้ก็แคปได้เลยนะคะ หรือว่าจะจดไว้ก็ได้เนาะ space แปลว่าช่องว่างหรือที่ว่างนั่นเองนะคะ synonym ความหมายคล้ายกันก็คือคำว่า area ถ้าเจอคำว่า space เมื่อไหร่นะคะ ความหมายก็เป็นความหมายเดียวกันกับคำว่า area นะคะ trash trash แล้วก็ compass interval ความหมายเดียวกันเลยนะคะ ถ้าไปเจอในข้อสอบก.พ.เนาะ โอเค interval เหลือ interval นะคะ ก็คือคำว่า rest นะ rest กับ break ความหมายมันก็วนเวียนกันเนาะ คล้ายๆกันนะคะ แล้วก็คำว่า recess recess นั่นเองเนาะ โอเค ต่อไปข้อ 60 นะคะ ข้อ 60 เนาะ ข้อ 60 ใครได้คำตอบแล้วนะคะ ส่งคำตอบมาได้เลยเนาะ My mother ขีดนะคะ my mother his interval invitation invitation ตัวนี้แปลว่าเชิญนะคะ ก็คือคำเชิญ คำเชิญ to his birthday because she is very busy my mother ก็คือแม่ของฉันเนี่ย คำเชิญอะไรไม่รู้นะคะ คำเชิญ to his birthday ก็คือคำเชิญของเขาของแม่ของเขา เพราะว่า he is very busy เพราะว่าเขายุ่งมากนะคะ เขาจะทำอะไร ความหมายตรงนี้คำศัพท์ตรงนี้จะเติมคำว่าอะไรนะคะ A นะคะ A ก็คือ refuse refuse ใส่ ed ด้วยนะคะ B B คือคำว่า quit quit แปลว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวให้คำตอบอีกทีนะคะ accepted accepted แปลว่าอะไรนะคะ Admitted admitted ลองส่งคำตอบมาดูนะคะ ใส่ข้อให้ด้วยนะคะ ใส่ข้อให้ด้วย ใส่ข้อมาให้ด้วย C C นี้ข้อไหนเอ่ย ข้อ 59 เนาะ ต่อไป 60 นะคะ 60 ตอบอะไร ข้อ 60 เนาะ อันแรกเดี๋ยวให้ความหมายเลยละกัน ตัวนี้นะคะ เจอบ่อยเหมือนกันคำนี้เนาะ ถ้าเป็นในลักษณะการทำงานหรือธุรกิจเนี่ย ก็จะเจอคำนี้ก็คือ refuse refuse แปลว่า ปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธ อันที่สองก็คือ quit แปลว่า ล้มเลิก ล้มเลิก accepted accepted ตัวนี้ก็เจอบ่อยนะคะ accepted เนี่ย แปลว่าได้รับการยอมรับ ได้รับการยอมรับ แปลให้แบบนี้นะคะ <laughs> ได้คำตอบแน่นอนนะคะ แต่ว่าไปเจอในห้องสอบไม่มีคำแปลให้นะคะ ต้องรู้ด้วยนะคะว่าคำศัพท์ตัวนี้มันแปลว่าอะไรครูส้มก็เลยเน้นคำศัพท์ที่ออกบ่อยนะคะ ตัวนี้มาให้ฝึกทำดู admitted ก็คือที่ยอมรับ ที่ยอมรับนะคะเลือกคำตอบมาได้เลยนะคะ โอเค A คุณตอบมาคุณวันวิภานะคะ คุณวันวิภาตอบ A คุณบูมบูมนะ คุณพ่อป๊อปแม่บุ๋มเปลี่ยนชื่อเฟซแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ครูจะจำได้นะคะจำลูกศิษย์ได้แต่เปลี่ยนชื่อเฟซก็ยังจำได้ คุณบูมนะคะ ตอบ 60A คุณณัฐวัฒน์ก็ตอบ A คุณวนิดาตอบ A นะคะ คุณแอสแมนใช่ไหมคะ ชื่อเล่นอะไรเอ่ยก็ตอบ A หรือ 1 นั่นเองนะคะ ข้อนี้นะคะก็คือข้อ A นั่นเองนะคะ refuse แปลว่าปฏิเสธ ทำไมถึงใส่ ed หลายคนสงสัยทำไมถึงใส่ ed refuse ก็คือการปฏิเสธ เพราะอะไรคะ เพราะตัวนี้เขาบอกว่าแม่ของฉันเนี่ยปฏิเสธคำเชิญ to his birthday เพราะว่า she is very busy เพราะว่าเขายุ่งใช่ไหมคะเขายุ่งแสดงว่าเขายุ่งมาก่อนแล้วนะคะ ก็เลยใส่ ed นะคะ ความหมายตัวนี้ก็คือปฏิเสธนั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้เหมาะสมที่สุดก็คือ refuse ปฏิเสธครูให้ความหมายเพิ่มนะคะ synonym ก็คือความหมายคล้ายกันนะคะ ก็คือคำว่า Refuse เป็น verb นะคะ ความหมายคือปฏิเสธ หรือว่าไม่ยอมรับนะคะ มีอีกความหมายก็คือ deny reject นะคะ decline แล้วก็negate นะคะ negate แล้วก็ disclaim disclaim ตัวนี้นะคะ มีความหมายที่คล้ายกับ refuse คำว่าตัวนี้เดี๋ยวเพิ่มให้ตัวนี้นะคะ ล้มเลิกนะคะก็คือ stop ความหมายเดียวกันกับคำว่า stop แล้วก็ break break แล้วก็คำว่า give up give up เนาะอีกคำหนึ่ง drop drop โอเค เหลือข้อ 4 accepted accepted นะคะ ก็คือคำว่า conventional conventional แล้วก็คำว่า approve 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 นะคะเหลืออีก admitted admitted ก็คือ acknowledge นะคะ acknowledge ถ้าอยู่ในกลุ่มครูส้มจะมีคำศัพท์ให้นะคะคำศัพท์ตัวนี้ที่ออกบ่อยในข้อสอบก.พ.นะคะ acknowledge ตัวนี้แปลว่า ที่ยอมรับนั่นเองนะคะ แล้วก็มีวิธีการเดาศัพท์ด้วยจากการเติม prefix suffix นั่นเองนะคะ โอเค วันนี้ครูส้มเฉลยแนวข้อสอบเกี่ยวกับคำศัพท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์มาเยอะแล้วนะคะ จากที่ครูส้มติวมานะคะครบทั้ง 4 part เลยนะคะ จะเป็นลักษณะข้อสอบ <coughs> ขออภัยค่ะ ก.พ.นะคะที่ออกบ่อยแล้วก็เป็นข้อสอบเก่าด้วยนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้า อะไรเอ่ย ถ้าคิดว่า <coughs> มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติวแล้วก็ <coughs> มาให้กำลังใจครูส้มในวันนี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเนาะ สัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวจะเป็นการติวในส่วนของ part reading นะคะ part นี้ก็จะเป็นหินหน่อยเนาะ แต่ถ้าเรารู้วิธีการเดานะคะ วิธีการเดาหรือแปลได้นะคะ เราก็ตอบคำถามตัวนี้ได้เนาะทำข้อสอบ reading ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูส้มต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ รักทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสอบผ่านเนาะ สวัสดีค่ะ